เรายังเห็นเราลงทางด่วนกาญจนาภิเษกมาแล้วฮะก็ยังเห็นยังคงเห็นรถที่จอดอยู่ตามทางด่วนซึ่งเป็นที่แห้ง อยู่พอสมควร ในขณะที่ทั้งสองฝากฝั่ง มีแต่น้ำเจิ่งไปหมด นี่เรา เหมือนเราจะขับรถผิดทางแล้วล่ะครับท่าน ต้องถอยแล้วล่ะครับท่าน พูดมากไปหน่อยครับ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
เลยทางออกเหมือนจะอันตรายหน่อย
แล้วเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร
มันไปทางไหนนะ
ต้องออกข้างนอก เราถ้ามองไปทางซ้ายเราเห็นเขาเอารถขึ้นไว้บนตู้คอนเทนเนอร์กันเป็นแถวเลย ไปแล้ว
โอเคนะอุ้ย หมา